ท่านแม่ทัพ ถ้าหากข้าตายตอนที่ท้องโตแบบนี้ ท่านช่วยไปบอกถูอันกูได้หรือเปล่า ตอนที่เข้ามายังไม่เห็นเด็กคนนี้เกิด คิดว่าเขาตายไปพร้อมกับแม่ ถึงถูอันกูรู้เรื่องก็ถือซะว่าข้าหลอกท่านท่านไม่ได้ผิด ถือว่าช่วยเหลือ ทายาทสกุลเจ้าเถอะ เฉินอิง ข้ามอบเด็กคนนี้ ให้ท่านแล้ว
ผู้หญิง
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
หนีไป
แย่แล้วแย่แล้ว
หนีไป
หลบก่อนหลบก่อนแล้วทหารมา
วางทาง หนีไป ย่าย่าย่า
หนีตายก่อนแล้ว
ตอนที่ข้าเข้ามาฮูหยินก็ตายตรงนี้แล้วเด็กยังไม่คลอดครับ
นี่ เจ้าโง่ จัดงานศพให้นางพร้อมกับท่านอ๋อง ปิดประตูเมือง เข้าได้ออกไม่ได้ ค้นบ้านทุกหลัง จับทารกในเมืองทุกคนมา
ครับ
ท่านเอาครอกกลับมาบ้านทำไม
เด็กนี่เกิดมายังไม่กินอะไรเลย ข้าอยากให้เจ้าป้อนนมแล้วค่อยส่งไปบ้านไต่เท้ากงสุน ข้าจะไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่กลัวเขาจะจับท่านหรือไงฮะ เอาเขาไว้ในหีบยาถ้าร้องไห้ท่านแก้ตัวได้เหรอ ไปบอกให้เขามารับเอง
ข้าชื่อเฉินอิงเป็นหมอข้ามีเรื่องสำคัญอยากพบไต่เท้ากงซุนเดี๋ยวนี้
ใต้เท้าเราออกไปนอกเมือง ไม่อยู่บ้าน
ข้ามีของสำคัญจะมอบให้ไต่เท้าช่วยไปบอกด้วยเถอะ
มานี่
เอาลูกออกมา
มานี่
อย่าเอาเจโชลูกข้าไปโอ้โหเจโช
โอ้
เอาเด็กไปหมดจับเด็กไป
ลูกแม่
เปิดประตู
เอ๊ะ
ไม่
บ้านจะไม่ได้พบโจรหรือเปล่าเปิดประตู หนีไป
หวังหลีฮอง
ประตู
ลูกแม่
ทุกคนเร็ว เด็กล่ะ แล้วเด็กล่ะ
พอท่านไปทหารก็มา ข้าจะรู้เหรอว่าเขาเป็นใครข้าก็ไม่อยากอุ้มเด็กออกไปเปิดให้หรอกนะ แต่พอวางเด็กคนนั้นก็ร้อง
เจ้าให้พวกเขาอุ้มเด็กคนนั้นไปเหรอ
ข้าไม่อยากทำหรอก ข้าไม่มีทางเลือก เขามาแย่งเด็กไปข้าบอกว่าคนนี้ไม่ใช่พวกเขาก็อุ้มอีกคนไป
เจ้าไม่เข้าใจ พวกเขาคิดว่าเด็กคนนั้นน่ะเป็นลูกของเรา แล้วลูกของเราตอนนี้เป็นลูกใครกันนะ พวกเขาจับเด็กไปทั้งเมือง ที่เหลืออยู่ก็คือลูกของสกุลเจ้า เขาไม่ได้แทนลูกของเรา แต่ลูกของเราไปแทนเขาแล้ว
ฮะ โอ้ แย่แล้ว
เฉินอิงอยู่บ้านไหม
เอาเด็กไปซ่อนก่อนเร็ว
เขาใช่ไหม
ครับ
เจ้าชื่อเฉินอิงเหรอ
ครับ
ข้าไม่รู้จักเจ้า
จวงจีฮูหยินสั่งให้ข้าไปหาใต้เท้า
ตอนที่เด็กคนนั้นเกิด เจ้าอยู่ด้วยเหรอ
ข้าทำคลอดเขาเอง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับ
เด็กอยู่ไหน ข้าจะพาออกนอกเมือง
แต่ประตูเมืองปิดแล้ว
ข้าเพิ่งจะเข้ามา ข้าเป็นขุนนางใหญ่ มีป้ายคำสั่งท่านอ๋อง เข้าออกได้ตามใจ
ขอไต่เท้ารอสักครู่
ใครเนี่ย
แต่ท้าวกงสุลมารับเด็กแล้วตอนนี้รออยู่ที่ประตู
ข้าจะไปพูดกับเขา
พูดอะไร
พูดความจริงไง
ความจริงอะไรกันนะ จะไปบอกแล้วเขาจะเชื่อเหรอ ในบ้านมีเด็กสองคน เจ้ากลับให้เขาเอาตัวลูกสกุลเจ้าไปเขาจะเชื่อเหรอ เขาสนิทกับสกุลเจ้าแค่ไหน ถ้าพูดไม่ดีเราจะพลอยแย่ไปด้วย
แล้วจะทำยังไงดี หรือจะส่งลูกเราให้ใต้เท้ากงซุน
ถ้าเด็กออกนอกเมืองแล้วก็จะปลอดภัย
และต่อไปล่ะ
ตอนนี้ต้องรักษาชีวิตเขาไว้ก่อน
งั้นข้าจะไปกับท่าน
ในบ้านมียานอนหลับมากไปไม่ดีเป็นพิษ งั้นก็ให้เขากินซะอย่าให้เขาร้อง เจ้าเก็บยาแก้ไว้ติดตัวด้วยถ้าเขาเป็นอะไรไปก็ให้เขากินยาแก้ซะ ไม่จำเป็นก็อย่าให้เขากิน เจ้าก็สวมชุดหนาๆคืนนี้อากาศหนาว
แล้วท่านล่ะ
ข้ายังไปด้วยไม่ได้หรอก พวกเจ้าปลอดภัยแล้วข้าคอยหาทางช่วยลูกสกุลเจ้าออกมา อีกอย่าง ลูกของเรามีชื่อแล้วนะ หูหยินตั้งให้ว่า เฉินป๋อ หูหยินบอกว่าหมายถึงความรุ่งเรือง ต่อไปเรียกเขาว่าป๋อเอ๋อนะ รีบไปเตรียมตัวซะ
นับว่า ฝาหะยังเมตตาสกุลเจ้า
ครับ ข้ามอบเมียข้ากับเด็กคนนั้นให้ท่านแล้ว
ข้าเป็นคนไม่รู้มารยาท วันนี้เจ้าช่วยเด็กคนนั้นไว้ ข้าอยากจะขอบคุณ เชิญเอง รับการคารวะจากข้าด้วย
มีใครอยู่ไหม
ใต้เท้าข้าอยากกลับบ้าน
เอาเด็กไปไว้ที่บ้านข้าก่อนแล้วเจ้าค่อยกลับ
ใต้เท้ากลับมาแล้ว
ลงมาสิ
ใต้เท้ากงซุนข้าหลอกท่าน นี่เป็นลูกของข้า ข้าส่งเด็กสกุลเจ้าไป ให้เด็กได้กินหน่อยเถอะข้าขอร้องให้เด็กได้กินนมหน่อยเถอะ ให้เด็กได้กินหน่อย
ถ้าหากว่าเป็นข้าคงจะไม่ยอมส่งลูกตัวเองไปนะ ตอนนี้เด็กทารกทั้งเมืองอยู่กับถูอั้นกูหมดแล้วลูกชายของเจ้า ตอนนี้กลายเป็นเด็กที่เขาต้องการตัวมากที่สุด
ข้าจะบอกเขาเดี๋ยวนี้เด็กคนนี้เป็นลูกข้า
มันก็ช่วยลูกเจ้าไม่ได้อยู่ดี ในเมื่อถูอั้นกูแยกแยะไม่ออกเขาจะฆ่าทั้งหมด
โอ้โอ้โอ้อย่าร้อง
เพื่อความปลอดภัย
งั้นข้าจะพาลูกกลับไปซ่อนที่บ้าน
เด็กที่เพิ่งเกิดแบบนี้คงซ่อนไว้ไม่ได้หรอก เขาต้องร้องออกมาแน่ๆ
ข้ามียา ถ้ากินยาเขาก็ไม่ร้องแล้ว
ถ้างั้นพวกเจ้าทั้งสองคนก็ไปซ่อนหลังกำแพงที่บ้านข้าก่อนแล้วกัน ขอให้ทุกคน ลุกขึ้นก่อน มีคนขโมยลูกของสกุลเจ้าไป จึงทำให้ทุกคนต้องลำบาก ทุกคนไม่ต้องห่วง ลูกๆของพวกเจ้ายังปลอดภัยดี ทุกคนได้กินน้ำข้าว เรามาอธิษฐานพร้อมกัน ขอให้คนที่ขโมยเด็กคนนั้นไป รีบมาปรากฏตัว ต่อหน้าพวกเจ้าทุกคน
แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะ
มันจะมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ เพื่อเด็กคนเดียวถึงกับยอมสละชีวิตเด็กอีก100 กว่าคนเหรอ ข้ารับรองได้ว่า ก่อนจะถึงเที่ยงคืน ต้องเจอนะ
ขอบคุณใต้เท้า
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณมากใต้เท้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เราให้พ่อแม่ทุกคนมาลงชื่อไว้พ่อแม่ทุกคนมากันหมดแล้วมีแต่พ่อแม่เด็กคนนี้ที่ไม่มา
รู้ไหมว่าพ่อแม่เด็กคนนี้เป็นใคร
เด็กคนนี้เราได้มาจากบ้านของหมอที่ชื่อเฉินอิง ก่อนที่ใต้เท้าจะกลับมา เฉินอิงคนนี้ก็เพิ่งจะมาถึง
หมอเหรอ แล้วแม่เด็กมาด้วยไหม
ไม่ได้ข้าต้องไปบอกสามีข้า เราออกไปไม่ได้ ก่อนจะถึงเที่ยงคืนเพื่อช่วยเหลือเด็กสกุลเจ้าสามีข้าคงต้องบอกว่า เด็กสกุลเฉินถูกท่านพาออกไปแล้วแต่ว่า พวกเราออกไปไม่ได้
ถ้าหากว่าเจ้าไปบอกเขาว่าเราไปไม่ได้ลูกของพวกเจ้าก็จะปลอดภัย แต่ว่าพวกเจ้าสองผัวเมียต้องเห็นเด็ก100 กว่าคนถูกฆ่า เพื่อแลกกับลูกเจ้าคนเดียว เจ้าทำได้เหรอ
งั้นพวกเขาต้องมาแน่
มีแม่คนไหนบ้างที่ไม่สนใจลูกตัวเอง มีอะไรรั้งนางไว้เหรอ จริงหรือเปล่า
งั้นเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกของพวกเขา
หมอคนนั้นชื่ออะไร
เฉินอิงครับ
เจ้าหลบอยู่หลังกำแพงนี่แหละ มีอะไรข้าจะรับหน้าเอง ข้าจะบอกกับถูอันกู ว่าเด็กสกุลเจ้าถูกข้าส่งออกไปนอกเมืองแล้ว